เพลงการช่าง หนึ่งเมตริกตันนา มีค่าพันกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัมมีค่าเท่าหนึ่งพันกรัม
หนึ่งกิโลกรัมมีค่าเท่าหนึ่งพันกรัม
แต่หนึ่งร้อยกรัมหนูจงจำมีค่าหนึ่งขีดหนึ่งกิโลกรัมขอพูดย้ำมีค่าสิบขีด
หนึ่งกิโลกรัมขอพูดย้ำมีค่าสิบขีด
ท่องกันวันละนิดสิบขีดเป็นหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งเมตริกตันนา มีค่าพันกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัมมีค่าเท่าหนึ่งพันกรัม
หนึ่งกิโลกรัมมีค่าเท่าหนึ่งพันกรัม
แต่หนึ่งร้อยกรัมหนูจงจำมีค่าหนึ่งขีดหนึ่งกิโลกรัมขอพูดย้ำมีค่าสิบขีด
หนึ่งกิโลกรัมขอพูดย้ำมีค่าสิบขีด
ท่องกันวันละนิดสิบขีดเป็นหนึ่งกิโลกรัม
สวัสดีค่ะเด็กๆของครูเป็นยังไงบ้างคะตื่นกันหรือยังฟังเพลงกันแล้วครูบอกแล้วว่าวันนี้ครูจะเอาเพลงมาฝากนะคะเป็นเรื่องของการชั่ง นะคะวันนี้เราก็ยังคงเรียนเรื่องของการชั่งเหมือนเดิมนะคะเมื่อวานหลังจากที่ดูวิดีโอไปแล้วสองเรื่องนะคะวันนี้ครูก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าเราจะ เลือกเครื่องชั่งยังไงเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเครื่องชั่งชนิดต่างๆนะคะแล้วก็หน่วยในการชั่งและวิธีการอ่านเราจะอ่านยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะเรื่องของการอ่านตาชั่งนะคะเรามารู้จักทำความรู้จักกับเครื่องชั่งชนิดต่างๆกันก่อนนะคะอันแรกเลยอันแรกเลยนะคะก็คือเครื่องชั่งสปริงเครื่องชั่งสปริงเนี่ยครูคิดว่านักเรียนต้องเคยเห็นแน่นอนเวลาไปเดินตลาดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเครื่องชั่งสปริงเนี่ยจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมเป็นกรัมเป็นขีดได้นะคะ ตรงที่เป็นตัวเลขเนี่ยเครื่องชั่งสปริงเนี่ยจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะโดยส่วนใหญ่แล้วเครื่องชั่งสปริงเขามักจะใช้ชั่งผักผลไม้แล้วก็เนื้อสัตว์นะคะ อันต่อมาเครื่องชั่งน้ำหนักตัว นะคะอันนี้เครื่องชั่งน้ำหนักตัวก็คือเวลาที่นักเรียนชั่งน้ำหนักนั่นแหละนะคะ อันต่อมาเครื่องชั่งจดหมาย เครื่องชั่งจดหมายเนี่ย จะมีหน่วยเป็นกรัมไม่เยอะ เพราะว่าเวลาที่เราส่งพัสดุส่งจดหมายอะไรเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเบานะคะ เวลาที่ไปส่งที่ไปรษณีย์เนี่ยหรือว่าฝากเขาส่งเนี่ยนะคะ ที่ตาม รับส่งสินค้าเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องชั่งเพื่อที่จะคิดราคาเราได้นะคะ มีหน่วยเป็นกรัมนะคะ เครื่องชั่งจดจดหมายนะคะ โดยปกติแล้วเดี๋ยวนี้จะเป็นเนี่ยตรงตานักเรียนจะเห็นเป็นตัวเลขนะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดิจิตอลนะคะ อันต่อมา เครื่องชั่งยา เครื่องชั่งยาเนี่ยจะมีหน่วยเป็นกรัม จะไว้สำหรับชั่งยานะคะ หรือว่า ชั่งเกี่ยวกับของเล็กๆสองข้างมันลักษณะคล้ายๆว่าตุ้มถ่วงสองข้าง เครื่องชั่งสองแขนนะคะให้เท่ากันนะคะ ลักษณะคล้ายๆกันจะเป็นเครื่องชั่งเขาก็จะใช้ยาเท่ากับกี่กรัม เท่าไหร่สองฝั่งต้องเท่ากันนะคะสองฝั่งต้องน้ำหนักเท่ากันเขาก็จะมีตุ้มเหล็กเนี่ยเนี่ยตุ้มเหล็กนะคะ ไว้สำหรับ เป็นตามขนาดของเขาหนึ่งกรัมก็อาจจะ หนึ่งลูกแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่ยาเข้าไปให้สองข้างเท่ากันนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับเครื่องชั่งสองแขนเหมือนกันนะคะ ต่อมาเครื่องชั่งตุ้มถ่วงอันนี้ จะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมไว้สำหรับชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆเลย เช่นข้าวสารเป็นกระสอบอย่างนี้นะคะ หรือสิ่งของที่มีน้ำหนักนะคะ เราก็จะใช้เครื่องชั่งตุ้มถ่วงนะคะ สมัยก่อน คือทำต้องอยู่ตรงกลางแล้วก็เลื่อนไปเพื่อปรับให้ตัวนี้อยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้เครื่องชั่งเครื่องประดับก็สำหรับชั่งทองนะคะ ลักษณะการใช้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเครื่องชั่งยา นะคะ จะลักษณะคล้ายกันก็คือคล้ายๆตาชั่งสองแขนที่นักเรียนเคยเห็นน่ะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราทำความรู้จักเครื่องชั่งชนิดต่างๆแล้วเราก็ใช้งานให้เหมาะกับสิ่งของนะคะ หลังจากที่เรารู้จักเครื่องชั่งชนิดต่างๆไปแล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักมาตราหน่วยการชั่งก่อน เมื่อเอาสิ่งของวางบนเครื่องชั่งแล้วเราก็ต้องรู้จักอ่านอ่านเป็นนะคะ ต้องรู้จักหน่วยตาชั่งอ่าหน่วยตาชั่งเลยนะคะ หน่วยการชั่งก็คือ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ ใช้ตัวย่อว่ามกจุดนะคะ เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของการชั่งนะคะ เท่ากับหนึ่งกรัม กรัมเนี่ยเราจะใช้ตัวย่อว่ากอไก่จุดนะคะ ในการชั่ง หนึ่งร้อยกรัมก็เท่ากับหนึ่งขีดนะคะ หนึ่งพัน กรัมก็เท่ากับหนึ่งกิโลกรัม กิโลกรัมใช้ตัวย่อว่ากกจุดนะคะ แล้วก็สิบขีด สิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งพัน กิโลกรัมเท่ากับหนึ่งเมตริกตัน อันนี้ก็คือมาตราหน่วยการชั่งเป็นระบบเมตริกนะคะ ระบบเมตริกนะคะ หลังจากทำความรู้จักเครื่องชั่งไปแล้ว ไปรู้จักหน่วยการชั่งแล้ว เราก็มาดูการอ่านค่าน้ำหนัก แต่ก่อนที่เราจะอ่านค่าน้ำหนักเรามามองก่อนตาชั่ง ตาชั่งอันนี้ครูคิดว่านักเรียนน่าจะรู้จักแหละ ตาชั่งสปริงนะคะ ตาชั่งจะมีหน่วยอะไร อ้าวดูอันดับแรกส่วนประกอบเลย จานรองไว้สำหรับใส่สิ่งของที่จะชั่งนะคะ แล้วก็ตรงกลมๆนี้เราเรียกว่าหน้าปัด เนี่ยเนี่ยหน้าปัด ตรงหน้าปัดมีอะไรบ้าง มีเข็ม เข็มที่จะใช้ชี้ไปที่น้ำหนักว่าเครื่องในอาสิ่งของที่ชั่งบนตาชั่งนั้นน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวเลข ตัวเลขหน้าปัดนะคะ อ้าว ทีนี้นักเรียนมาดูนะ ตาชั่งนี้มีหน่วยเป็นกิโลกรัม มีหน่วยเป็นกิโล เลขหนึ่งก็คือหนึ่งกิโลกรัม เลขสองก็คือสองกิโลกรัม เลขสามก็คือสามกิโลกรัม ทีนี้นักเรียนดูนะ ขีดเล็กๆหนึ่งกิโลกรัม เมื่อกี้เราเรียนหน่วยการชั่งใช่ไหมคะหนึ่งกิโลกรัมก็เท่ากับสิบขีด ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขีดที่ห้าก็จะยาวหน่อย แล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า ขีดที่สิบก็คือบอกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นทุกตัวเลขหนึ่งตัวเลขก็จะมีสิบขีด เมื่อเวลาที่เราวางจานรองไว้ เข็มต้องชี้ที่เลขศูนย์เสมอ ถ้าไม่มีสิ่งของบนจานรองนะคะ เข็มของตาชั่งต้องชี้ที่เลขศูนย์เสมอ เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องช่วยดูว่าแม่ค้าจะโกงไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเข็มถ้ายังคุณพ่อคุณแม่ยังไม่ได้เอาอะไรวางบนจานรอง เข็มตรงนี้ต้องเป็นเลขศูนย์เสมอนะคะ ตรงตัวเลขก็เป็นหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะอ่ะทีนี้เรามาฝึกอ่านตาชั่งกันนะคะ ฝึกอ่านตาชั่งดูรูปแรกเลย รูปแรกมีทุเรียนสองผลอยู่บนตาชั่ง ตาชั่งนี้หน้าปัดนะคะ ตรงตัวเลขเป็นมีหน่วยเป็นกิโลกรัม เข็มหน้าปัดตาชั่งจะมีเข็มเดียวนะ ไม่ใช่นาฬิกา เพราะฉะนั้นจะมีเข็มเดียว เข็มชี้ไปที่เลขเจ็ดพอดีเป๊ะเลย แสดงว่าทุเรียนนี้หนักเท่าไหร่คะเจ็ดกิโลกรัมนะคะ น้ำตาล น้ำตาลมีต้อง สามสี่ ถุงเลย อ่า หลายถุงเลย เพราะฉะนั้นวางบนจานรอง เข็มชี้ไปที่เลขสิบ แสดงว่าน้ำตาลหนักเท่าไหร่คะ สิบพอดีเลย สิบพอดีเลย ก็แสดงว่าน้ำตาลหนักสิบกิโลกรัม ต่อมารูปต่อมาอะไรเอ่ย รู้จักไหม มันนะคะ เขาเรียกมัน มันสำปะหลัง อ่า เข็มชี้ไปที่ไม่มีตัวเลข อ่า เลขสี่ เลขสี่ พอดีเลขสี่เลย เห็นไหมคะ เข็มชี้ไปที่เลขสี่ แสดงว่า มันสำปะหลังหนักเท่าไหร่ สี่กิโลกรัม อ่า ลองตอบซิข้อต่อมาองุ่นชี้ที่เลขสามพอดีเลย แสดงว่าองุ่นหนักเท่าไหร่คะ สามกิโลกรัมใครตอบถูกบ้าง ต่อมา ลำไย ลำไยนะคะชี้ไปที่เลขห้า แสดงว่าพอดีพอดีเลยแสดงว่าลำไยนี้หนักเท่าไหร่ ห้ากิโลกรัมนะคะ เมื่อกี้ที่นักเรียนอ่านตาชั่งเนี่ยคือเข็มชี้ตรงตัวเลขพอดีใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเข็มไม่ได้ชี้ที่ตรงตัวเลขพอดีล่ะ อ่าเราจะอ่านยังไงหลักการเดียวกันเลยก็คือเลยตัวเลขไหนเราต้องอ่านตัวเลขนั้นแต่ถ้ายังไม่ถึงเราไปอ่านไม่ได้อ้าวนักเรียนดูนะคะ ดูอันแรกเลยรูปแรกสับปะรดเห็นไหมคะสับปะรดเนี่ย สับปะรดเนี่ยสองผล เข็มอยู่ระหว่างเลขสองกับเลขสามเลยเลขสองแต่ไม่ถึงเลขสามเพราะฉะนั้นอย่างน้อยสับปะรดสองผลหนักแน่นอนเลยคือ สองกิโลกรัม ส่วนไม่ถึงเลขสามเราไปอ่านสามกิโลกรัมไม่ได้ทีนี้สองกิโลกรัมครูบอกแล้วว่าตรงช่องเล็กๆระหว่างตัวเลข ก็คือเป็นขีดเราจะนับเป็นขีดนะคะเพราะฉะนั้น ตรงช่องเล็กๆระหว่างตัวเลขนะคะเราจะนับเป็นขีดเพราะฉะนั้นเลยเลขสองแต่ไม่ถึงเลขสามสับปะรดหนักสองกิโลกรัมแน่ๆแล้วเท่าไหร่ล่ะหนึ่ง สอง สาม สามขีดเพราะฉะนั้นสับปะรดก็หนักสองกิโลกรัมสามขีดนะคะ ต่อมาฟักทองฟักทองเลยเลขหนึ่งแต่ไม่ถึงเลขสองเพราะฉะนั้นฟักทองผลนี้หนักเกินหนึ่งกิโลกรัมแน่นอนหนึ่งกิโลกรัมเท่าไหร่ล่ะ ก็ไปดูซิกี่ขีดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ขีดเพราะฉะนั้นฟักทองผลนี้นะคะหนักหนึ่งกิโลกรัมสี่ขีดอ่ะลองมาดูรูปข้างล่างมาช่วยกันตอบซิ รู้จักเปล่ารูปแรกมะเขือยาวมะเขือยาวนะคะมะเขือยาวเนี่ยไม่ถึงเลขหนึ่งด้วย แสดงว่ามะเขือยาวสองผลนี้หนักไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัม ไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมมันคือเท่าไหร่นักเรียนก็ไปดูซิ หนึ่งนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่ามะเขือยาวนี้หนักไม่ถึงหนึ่งเราอ่านหนึ่งไม่ได้ไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมก็คือแค่ห้า ขีดนะคะ ต่อมา ส้มโอ อ่าส้มโอนะคะ ส้มโอหนัก เลยเลขหนึ่งแต่ไม่ถึงเลขสอง เพราะฉะนั้น สองผลหนักหนึ่งกิโลกรัมแน่แต่หนึ่งกิโลกรัมเท่าไหร่ล่ะ ก็มานับหนึ่ง สองนะคะ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้นส้มโอหนักหนึ่งกิโลกรัมห้าขีดนะคะหนึ่งกิโลกรัมห้าขีด ต่อมา มะเขือ เทศ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศสองผล หนักไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมแน่นอนไม่ถึงเลขหนึ่ง เข็มชี้ไปที่ขีดแรกเลย เพราะฉะนั้นมะเขือเทศสองผลหนักเท่าไหร่คะ หนึ่งอะไร หนึ่งขีด หนึ่งขีดเท่านั้นนะคะ มะเขือเทศ อ่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือการอ่านตาชั่ง ถ้าตรงตัวเลขพอดีเราก็สามารถอ่านได้ง่ายเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงตัวเลขพอดีเราก็ดูซิ เลยเลขไหนแสดงว่าต้องหนักเกินจำนวนนั้นนะคะ แล้วก็ช่องที่เหลือก็อ่านเป็นขีดไปนะคะ อ่ะ หลังจากที่เรียนไปแล้วรู้จักเครื่องชั่งชนิดต่างๆแล้ว รู้จักหน่วยการชั่งแล้วนะคะ แล้วก็รู้จักวิธีการอ่านค่าของตาชั่งแล้ว เราก็มาทำการบ้าน หน้ายี่สิบ หน้ายี่สิบจะเป็นการอ่านตาชั่งนะคะ จะเป็นอ่านตาชั่ง แต่ว่ามันจะมีการถามเกี่ยวกับหน่วยการหนึ่งขีดเนี่ย ครูบอกแล้วว่าตัวเลขนะคะ หน้าปัดเนี่ยมันจะเป็นกิโลกรัม ถ้าไม่ถึงกิโลกรัม มันก็จะเป็นขีดใช่ไหม เราก็อ่านเป็นขีด แต่ถ้าสมมุติเขาไม่ได้ถามเป็นขีดล่ะ ถามเป็นกรัม เราก็ต้องรู้ว่าหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม เพราะฉะนั้นหนึ่งขีดเนี่ยตรงตาชั่งเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมนะคะ อ่ะนักเรียนลองเปิดหนังสือหน้ายี่สิบ นักเรียนลองดูข้อที่ สอง ข้อที่สองเนี่ย หน้ายี่สิบนะ เขาบอกน้อยหนาหนัก หนักเท่าไหร่ มันเลย มันอยู่ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสอง เลยเลขหนึ่งมาใช่ไหมคะ แต่ไม่ถึงเลขสอง เพราะฉะนั้น หนึ่งกิโลกรัมแน่ๆ แต่เขา มันเป็นขีด ถ้าเรานับ เรานับได้เท่าไหร่ลูก หกขีดใช่ไหม แต่เขาไม่ได้ถามเป็นขีดนะ เขาถามว่ามันเท่ากับกี่กรัม เพราะฉะนั้นหนึ่งขีดก็คือหนึ่งร้อยกรัม เพราะฉะนั้นหกขีดก็คือเท่าไหร่คะ หกร้อยกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นหน้ายี่สิบไปทำแบบฝึกหัดมา ต่อไปหน้ายี่สิบสอง หน้ายี่สิบสองเนี่ย เขาให้ทำอะไร เขาให้นักเรียนเลือกเครื่องชั่งให้เหมาะสม แล้วก็บอกด้วยว่าควรจะเป็นหน่วยการชั่งแบบไหน นะคะ อย่างเช่น ข้อหนึ่ง วุฒิชัยหนัก หน่วยการชั่ง สี่สิบห้า ควรมีหน่วยเป็นอะไร เป็นกรัม เป็นขีด เป็นกิโล เอ่อ เป็นกิโลกรัม หรือว่าเป็นเมตริกตัน คนน่ะ เวลาเราชั่งน้ำหนักต้องมีหน่วยเป็นอะไรคะ กิโลกรัมนะคะ แล้วควรใช้เครื่องชั่งอะไรล่ะ อ่า ถ้านักเรียน อ่า เครื่องชั่งเนี่ย นักเรียนดูตัวอย่าง ให้นักเรียนใช้ตัวเลือกจากหน้า ยี่สิบเอ็ด นักเรียนเห็นไหม หน้า ยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะมีตัวเลือกทั้งหมด หก ตัวเลือก เครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งน้ำหนักตัว เครื่องชั่งจดหมาย เครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วง เครื่องชั่งเครื่องประดับ เครื่องชั่งยา เพราะฉะนั้น ตรงเครื่องชั่งให้นักเรียนไปเลือกที่หน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นวุฒิชัยมีหน่วยเนี่ยหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม เราใช้เครื่องชั่งอะไรคะ เครื่องชั่งน้ำหนักตัว นักเรียนก็เอามาเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้การบ้าน สองหน้า หน้า ยี่สิบ กับหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วไปฝึกอ่านฝึกท่องมาตราการชั่งให้คล่องนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเรียนเรื่องของความสัมพันธ์ของหน่วยการชั่งนะคะ วันนี้อย่าลืมนะคะ หลังจากทำการบ้านเสร็จแล้ว หน่วยการวัดหน่วยการชั่งแล้วก็สูตรคูณให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ